เยอรมันเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณปี556ถึง59ได้ประมาณนั้นนะครับ56ถึง59ตรงเนี้ย เราตรวจสอบแค่ตรงนี้นะครับที่ส่งไปเนี่ย เป็นบัญชีการตรวจสอบตั้งแต่ปี56ถึง59มีเงินไหลเวียนในบัญชีพอสมควรนะครับ
ถึง500 ล้านเลยไหมคะเห็นว่าแบบมากกว่าวัดไร่ขิงอีก
ก็มีจำนวนมากผมยังไม่อยากกล่าวนะครับ
แต่มากกว่าวัดไร่ขิงถูกต้อง
ก็เยอะบอกก็เยอะนะครับ5 ปีประมาณ 4-5 ปีเนี่ย ยอดเงินปีหนึ่งก็เยอะมากนะครับเอาคิดเป็นปีดีกว่าอย่าคิดเป็น หลายปีเลย
แล้วจากดูข้อมูลของวัดเองเนี่ยทำไม ได้ตรวจสอบไหมว่าทำไมคนถึงแบบเชื่อหรือว่าหลงเชื่อไปบริจาคหรือยังไงคะแบบยังไง
คือก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีจิตวิทยานะครับในการพูดในการสอน ดังนั้น ผมมองเรื่องของการ ก่อเหตุหรือจะทำผิดไม่ผิดเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ย เป็นเรื่องเล็กๆผมมองเรื่องการบริจาคเงินที่เข้าบัญชีต่างๆในวัด หรือแม้กระทั่งบัญชีที่ไปว่า พวกนี้ น่าจะเป็น เงินจำนวนมาก นะครับเงินจำนวนมาก
ซึ่งเป็นเงินยอดบริจาคเน้นๆเลยถูกต้องไหมคะของวัดที่มีคนบริจาคเข้ามา
ก็จากการตรวจสอบก็เราพบเงินจำนวนมาก นะครับ อันนี้แค่10 20 ล้าน30 ล้านหรือมากกว่าผมไม่รู้ แต่ในส่วนที่มีเงินไหลเวียนในระบบ 3-4 ปีเนี่ย เยอะมากครับ
แล้วมันพบพิรุธไหมคะว่าแบบหลวงพ่อเขามีการทุจริตเงินวัด เกี่ยวพันหรือยังไงชัดเจนไหมคะ
ตรงนี้เป็นเรื่องของชุดสืบสวนกำลังทำงานนะครับ
แล้วสีกาที่อยู่เยอรมันนี่ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงคะ ชู้สาวไหมหรือว่าเขาเป็น โยม
ไม่น่านะเพราะว่าก็มีสามี เขามีสามีอยู่แล้วก็ ตรงนั้นเราตรวจสอบแล้ว น่าจะไม่มี เบื้องต้นนะเบื้องต้นน่าจะไม่นะแต่ก็ไม่ยืนยันนะครับ
มีรายได้จากหลวงพ่อเองให้ด้วย
ก็มีค่าจ้างเดือนละ120,000 ถึง 150,000 นะครับ
เห็นว่าขบวนการนี้มีประมาณ8-9 คน8-9 คนเนี่ยแบ่งเป็นพระสงฆ์ลูกและฆราวาส
ทั้งหมดแต่ก็ประมาณนั้นแหละก็มีทั้งพระสงฆ์ก็ฆราวาสนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ
ต่อหลวงพ่อได้ยังไง
นะ ก็มีแค่ทนายนะครับตอนนี้ ก็มีคุณพลอยนะครับเดี๋ยวมีการติดต่อกับผมส่วนตัวแล้ว
แล้วหลวงพ่อได้ต้องติดต่อมาให้ชี้แจงไหมคะเพราะว่าก็
ยังครับขอตรวจสอบก่อนอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอประชุมก่อน
วัดพระบาทน้ำพุนี่ประชุม
เกิน3 นาทีแล้ว
วัด
ทางวัดประสานว่าจะมาชี้แจงบ้างอย่าง
พระบาท
ยังครับยังครับ
ไม่มีใครติดต่อเลยนะ
ครับ
วัดพระบาทน้ำพุนี่ประชุมกันเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่เรา ขยายผลต่อ นะครับ
เรื่องหมายจับล็อตสอง
จะมีความชัดเจนไหมคะ
ว่าวันนี้ จากวัดหลวงพ่อโสธรครับ
เอาก่อน
ให้พี่ไปทำมาหากินก่อน
ค่ะ
ประชุมด้วยเหรอ